สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาทำการเปลี่ยน ไว้เสียงแหลมนะครับ จะเป็น ตัว 750 นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องรื้อเสียงแหลมออกมาก่อนครับ ว่าเสียงแหลมใช้งานมา2 ปีนะครับ มัน เกิด ปัญหาครับ คือ มันไหม้หรือมันขาดนะครับ ไหม้ก็จะมีกลิ่นนะครับ ถ้าขาดก็ขาดไปเลยนะครับ ตอนนี้กำลังทำการรื้อครับ การรื้อ เอามาเปลี่ยนแหลมนะครับ คลิปนี้ทำเพื่อเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีอะไรบางตัวครับ ที่อยู่กับ750นะครับ คือเราจะทิ้งก็ได้ หรือไม่ทิ้งก็ได้ครับ แต่อย่ามองข้ามนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ มันจะมีอะไรตัวหนึ่งนะครับ ที่ เราจะทิ้งก็ได้หรือไม่ทิ้งก็ได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยว ขันน็อตออกทั้งหมดก่อนนะครับ แหลมตัวนี้ผมใช้เป็นของ BNC นะครับ แยกขั้วไว้ก่อนนะ ก่อนอื่นต้องเช็คก่อนนะครับว่ามันขาดจริงหรือเปล่าครับ โดย ผมจะมีสายเช็คของผมเองครับ ที่ทำขึ้นมาเองนะครับ สายเช็คที่ทำขึ้นมาเองครับ ง่ายๆครับ ถ้าดังก็แล้วไปครับ <laughs> แล้วก็ ใส่ถ่านนะครับ ถ่านนะครับ เขี่ยถ่านเอานะครับ ตอนนี้เขี่ยแล้วครับ คือ โอเคครับ คือเรียบร้อยแล้วครับแหลม ตายสนิทครับ งั้นก็เรามาเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้สายมันจะทำเป็น2ขั้วครับ อันนี้เป็นลำโพงเลยนะครับ อันนี้เป็น ต่อตรงจาก ดอกลำโพงครับตัวนี้ครับ อันนี้คือไว้ที่เปลี่ยนนะครับจะเป็นไว้แท้ครับ ก็แกะหกเหลี่ยมใส่หกเหลี่ยมครับ ต้องมีติดตัวนะครับชุดหกเหลี่ยม เคยเจอหลายงานครับ BNC Made in Italy นะครับตัวนี้ แต่น่าจะเป็นคนนิ่งนะครับมันไม่ใช่ของแท้หรอก ถ้าของแท้ มันคงราคาสูงกว่านี้นะครับ อันนี้คือตอนนี้ก็คือ เราแกะนะครับขันน็อตขึ้นมาแล้วก็ ถ้าเผื่อไม่รู้นะครับว่า รูไหนบวกรูไหนลบนะครับก็จำตรงนี้ครับค่อยๆดึงครับ วาง นะครับ ถ้าขี้เกลือขึ้นเต็มเลย แล้วก็จับตัวใหม่มาใส่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ประกอบคืนนะครับประกอบแหลมคืนนะครับ แต่มันจะมีจุดหนึ่งที่ผมว่าอะไรบางตัว จะทิ้งก็ได้หรือไม่ทิ้งก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะว่าบอกว่าอะไรตัวไหนนะครับ ที่เราสามารถทิ้งได้หรือไม่ทิ้งก็ได้ครับ แน่ๆครับคือวอยเราทิ้งเลยครับ ส่วนตัวไม่ทิ้งก็คือจะเป็นตัว น็อตขั้วครับน็อตขั้ว บวกลบนะครับน็อตขั้วบวกลบ ทำไมถึงไม่ทิ้งล่ะครับเพราะว่า มีเสียงกลางจำนวนมากครับบางที่ครับ ขั้วดำแดงอ่ะมันหลุดก็มีครับ หลุดแล้วก็หักก็มีการเปลี่ยนเราต้องหาอะไรตัวขั้วดำแดงเนี่ย มาทำการเปลี่ยนใส่ใหม่นะครับ ซึ่งถ้าเป็นวอยเดิมของมันเนี่ยมันมีของมันอยู่แล้วนะครับเนี่ย อันนี้คือวอยที่ขาด แต่ส่วนตัวนี้เนี่ยผมจะขันก่อนครับขันให้มันแน่นก่อน ให้ตึงมือก็พอแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเช็คก่อนนะครับเช็คก่อน เช็คตัวที่เราเปลี่ยนใหม่ก่อนนะครับ ว่ามันจะดังไหมนะครับ โอเคครับ คือตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วครับ แล้วก็ดังเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจะ มาประกอบใส่นะครับ ชุด PA นะครับ มาถอดออกนะครับ แต่มีหนึ่งตัวครับที่ผมบอกนะครับว่า จะทิ้งก็ได้หรือไม่ทิ้งก็ได้นะครับ มันจะเป็นตัวนี้ครับ นะครับ แล้วก็ขันออกเลย ครับขันออก ขันไว้เป็นอะไรครับ ไว้เป็นสแปร์ครับ เผื่อเจอเหตุการณ์อุบัติเหตุนะครับ มีนะครับ มีเหตุการณ์นี้ครับ มีแน่นอน ผมเจอแล้วครับ ผมนี่แหละครับ เจอเอง เจอกับตัวเองเลยนะครับ มันก็จะมีสปริงนะครับ ก็ดันลงไปนะครับ แล้วก็น็อตที่มันติดอยู่นะครับ เราก็ แกะออกได้ครับนะครับ น็อตครับ บางตัวก็ติดบางตัวก็ไม่ติดครับ แล้วก็ดันออกมาครับ เราเก็บไว้นะครับ บางทีมันหลุดมันหายไปนะครับ เราจะได้ใช้นะครับ ก็หมุนเข้าตรงนี้ไว้นะครับ เก็บเป็นอะไรได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนตัวนี้ จะซื้อไว้มาเปลี่ยนก็ได้ แต่มันเป็นไว้เทียมแต่ผมไม่แนะนำครับ แล้วก็ทำลายครับ ครับทำลายเลย ส่วนที่เหลือก็ ทำการประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ เสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นการเปลี่ยนไว้นะครับ ไว้เสียงแหลม ครับ คลิปนี้ก็มีเล็กๆน้อยๆครับ ฝาก ติดตามช่องทาง YouTube นะครับ เก๋งซาวด์ ชาแนลนะครับ แล้วก็ติดตามทาง Facebook ด้วยนะครับ เพจ เก๋งซาวด์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ